หม่ำเนื้อยักษ์มาเลยจ้ะทุกคน ครั้งแรกในชีวิตที่กินแบบหม่ำยักษ์ขนาดนี้ ดูสิว่ามันจะเป็นอย่างไร พี่จุ้งอย่ามากวนแม่นะ เห็นเขาผ่ากันแบบนี้เนาะ สั่งซื้อมา โอ้โห หอมมากเลยนะ จริงแล้วอะ ทุกคน โอ้ my god น่ากินไหม อืม มันดูไม่เต็มนะ โอ้ น่ากินอยู่นะเนี่ย นี่ทุกคน อยากกินมาก ก็เลยสั่งซื้อมานะคะ แล้วก็เราก็จะมีพริกด้วยค่ะทุกคน นี่ พริกอ่อน ไม่รู้จะเผ็ดไม่เผ็ดนะ ลองดู ถ้าจากเพจ อืม เพจอะไรไม่รู้ เดี๋ยวโม เดี๋ยวโมพิมพ์ไว้นะ เออ โมก็จำไม่ได้ เออ โมสั่งซื้อมาแล้ว พี่เขาก็แถมแหนม แหนมหมูให้ด้วย แต่ว่าโมกินหมดแล้ว อร่อยมาก ใครสนใจก็ไปสั่งได้ แต่ว่าอันเนี้ยยังไม่เคยลองกินนะ ลองกินดู ดูทุกคน อืม อร่อย เปรี้ยวๆ นัวๆ อืม แบบ จะเปรี้ยวๆ หอมเนื้อ แซ่บ บักแข้งลวก บักพริก มาเด้อ แซ่บๆ บานๆ เฮาเนาะ อืม อร่อยนะเนี่ย แต่โมอ่ะ เจ็บฟันอีกแล้วอ่ะ อืม แข้งลวก อืม กับบักพริก รู้สึกเจ็บ อืม อืม แซ่บจ้ะ อืม แซ่บ อืม เจ็บปาก ใหญ่เลย ต้ม อืม แซ่บ อร่อยแต่เจ็บปาก หอม อืม แซ่บ แซ่บอยู่ตัว อ้าปากกว้างไม่ได้แล้วอ่ะ เหมือน เคยเจ็บเมื่อตอนหลายเดือนที่แล้วเราก็มาเจ็บอีก ฟันผุหรือเปล่า อืม แต่อร่อย อืม มาจากคำสุดท้ายไปแล้ว อ้าปากกว้างเจ็บอ่ะ อืม กรอบ อืม จับจ้า มาค่ะกับหม่ำเนื้ออันนี้